หามไฮโซแชมป์ขึ้นฮ.ด่วนหลังควงน้ำหวานซิ่งเก๋งชนราวสะพานบาดเจ็บที่สมุย วันที่ 21 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา มีรายงานข่าวว่าไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์ เพชรนันทวงศ์พร้อมดาราสาวน้ำหวานเดอะเฟสประสบอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว หลังหลบกระบะคันหน้า ก่อนเสียหลักพุ่งชนกับราวสะพาน บ้านหาน หมู่ที่ 1 ตำบลมะเล็ด อำเภอเกาะสมุย สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน โดยไฮโซแชมป์บาดเจ็บที่แขนซ้าย บริเวณหัวเข่าขวา มีบาดแผลจากการกระแทกอย่างแรง และข้อเท้าขวาหัก ขณะที่น้ำหวานเดอะเฟสบาดเจ็บบริเวณหน้าอก และแขนขวามีแผลถลอกเล็กน้อย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย แพทย์ตรวจอาการแล้วอนุญาตให้กลับบ้านได้ ล่าสุดมีรายงานว่าทั้งคู่ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหมาลำกลับกรุงเทพและนำตัวไฮโซแชมป์ส่งต่อไปรักษากับแพทย์เฉพาะทางด้านกระดูก จากการสอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า เห็นรถเก๋งคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วสูง ก่อนจะได้ยินเสียงเบรกพบว่ารถเก๋งหักหลบรถกระบะสีดำที่ขับชะลออยู่ด้านหน้า จนเสียหลักพุ่งชนราวสะพาน โดยเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนในชุมชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมาก่อน เพราะส่วนใหญ่คนในพื้นที่จะไม่ขับรถเร็ว